ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟสมุนไพรชั้นดี สามสิบหก ชนิดค่ะ การเงินไหลมาเทมาค่ะกับกลุ่มเลข สี่สองแปดเก้า กราบขอบพระคุณนะคะ อาจารย์ผู้คิดค้นด้านพลังตัวเลขค่ะ อาจารย์นิติกฤตกิติเสวรนันท์กับการไขรหัสลับตัวเลขกลุ่มนี้นะคะ ที่มีการแมทช์ตัวเลขให้กลมกล่อมลงตัวนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง วันนี้ค่ะ Top Secret Number จะมาแนะนำหลักการวางตำแหน่ง วิธีการวางตำแหน่งเลขกลุ่มนี้ ให้ชีวิตเลื่องลือไกล ใครๆก็ขนานนามถึงความร่ำรวย กับกลุ่มเลข สี่สองแปดเก้า ร่ำรวยดี มีแต่เงินไหลมาเทมาค่ะ ก่อนเราจะไปสู่วิธีการวางตัวเลขที่ถือว่าสำคัญมากนะคะ ขอกล่าวถึงความหมายของเลขแต่ละคู่กันก่อนค่ะ ว่ามีความหมายอย่างไรและส่งผลอย่างไรต่อผู้ใช้กันบ้างจ้า มาดูความหมายของคู่เลข สี่สอง หรือว่า สองสี่ กันก่อนนะคะ คู่เลขคู่นี้ค่ะ จะทำให้ผู้ใช้มีเสน่ห์น่ารักนะคะ มีวาทศิลป์พูดจาจูงใจ ผู้คนสนับสนุนนำมาซึ่งการเงินแบบไม่มีข้อแม้ค่ะ ความหมายของคู่เลข สองแปด หรือว่า แปดสอง นะคะ เลขคู่นี้นะคะ เรียกว่าเลขคู่สมพลค่ะ ผู้ใช้จะคิดแต่เรื่องหาเงิน มุ่งแต่เรื่องธุรกิจ ความอัตโนมัติของเลขคู่นี้ค่ะ จะปั่นเงินให้เกิดขึ้น เป็นการหมุนเงินก้อนโตนะคะ คือเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านจำนวนเยอะๆ ทำธุรกิจใหญ่โตค่ะ หาเงินได้มากนะคะ รายได้เยอะ คล่องตัวทางการเงินค่ะ และมาถึงความหมายของคู่เลข แปดเก้า หรือว่า เก้าแปด นะคะ เลขแห่งความท้าทายค่ะ มี power คุมคนจำนวนเยอะนะคะ เด็ดขาดในตัวเองค่ะ เส้นสายดี อยู่ตรงไหนก็โดดเด่นมีอำนาจบารมี เป็นคู่เลขเงินก้อนโตอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่ได้เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ใหญ่ๆ โครงการใหญ่ๆ เสมอๆค่ะ สรุปดังๆค่ะ ให้ฟังชัดๆนะคะ กลุ่มเลข สี่สองแปดเก้า เสน่ห์หวานๆค่ะ กับการมุ่งหาแต่รายได้ มากมายบารมี จบลงที่มีรายได้จากเงินก้อนโตๆ เรียกว่า สี่สอง เสน่ห์อ่อนหวาน บวก สองแปด และ แปดเก้า แข็งแกร่งมีอำนาจ ผสมผสานกลมกล่อมเงินไหลมาเทมาค่ะ ทราบความหมายแบบเน้นๆไปเรียบร้อยนะคะ และทีนี้มาดูค่ะว่ากลุ่มเลข สี่สองแปดเก้า เหมาะกับใครบ้าง สี่สองแปดเก้า ค่ะ เหมาะกับนักธุรกิจ เจ้าของกิจการ ที่ต้องการให้ยอดขายโตมีการค้าล็อตใหญ่ๆ เหมาะกับผู้ที่ต้องดูแลโครงการใหญ่ๆค่ะ เช่น ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เป็นต้นจ้า และช่วงเวลานี้นะคะ มาถึงช่วงเวลาสำคัญค่ะ มีคำถามว่าแล้วกลุ่มเลข สี่สองแปดเก้า วางยังไงให้ปัง วางตำแหน่งยังไงให้ดังเลื่องลือไกล ไปไหนมีแต่ความร่ำรวยค่ะ ตามภาพนะคะ คือตัวอย่างที่นำฝากในวันนี้ เบอร์โทรศัพท์มงคล เอ็กซ์ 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 สี่สองแปด เก้าสามหกห้า ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเบอร์นี้นะคะ เป็นการวางตัวเลขได้เหมาะสมแล้วก็ลงตัวค่ะ เพราะว่านะคะวิธีการวางตัวเลขมงคล ควรมีเลขเสน่ห์นำหน้าเบอร์โทรศัพท์ค่ะ และในที่นี้นะคะหมายถึง สี่สอง ค่ะ เสน่ห์น่ารักมีวาทศิลป์ในการพูดรวมกับ สองแปดเก้า กลายเป็น สี่สองแปดเก้า เลขเงินทองไหลมาเทมาจ้า ตามมาติดๆนะคะ ด้วยเลข เก้าสาม เลขแห่งชัยชนะ แข่งขันทางการค้าได้รับชัยชนะอยู่เสมอค่ะ มีความคล่องตัว รวดเร็ว แม่นยำ แอคทีฟกับการทำงานอยู่ตลอดเวลา ตามมาด้วย สามหก นะคะ เสน่ห์จี๊ดๆค่ะ ผู้คนรอบข้างให้การสนับสนุน เลขเสน่ห์กอดคอมากับการเงิน สวยหล่อเลือกได้แบบนี้นะคะ มีชีวิตชีวาพาสุขทุกเวลาจริงๆจ้า และลืมไม่ได้ค่ะกับการปิดท้ายด้วยเลขหกห้านะคะเลขแห่งความโชคดีค่ะหกแทนการเงินห้าแทนปัญญาเลขคู่นี้เหมาะมากค่ะกับการปิดท้ายนะคะเพราะว่าผู้ใช้จะไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปเดินทางสายกลางผู้ใช้จะมีความฉลาดในการบริหารจัดการชีวิตซึ่งเรียกว่าพลังการเงินและมีสติปัญญาผสมกันอย่างลงตัวนะคะก็เลยมีความสุขมีความสมหวังนั่นเองล่ะค่ะ สรุปไปเลยค่ะเบอร์โทรศัพท์มงคล เอ็กซ์ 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 สี่สองแปด เก้าสามหกห้า เสน่ห์บวกกับความมุ่งมั่นนะคะแข่งขันด้านธุรกิจมีมิตรและบริวารเกื้อหนุนบริหารจัดการดีทุกดีเทลรายละเอียดชีวิตมีความสุขการเงินไหลมาเทมาจ้าและนี่นะคะก็คือวิธีการวางตัวเลขมงคลที่ดีที่เหมาะสมของกลุ่มเลขสี่สองแปดเก้า วางตำแหน่งดีชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะคะเพราะจริงๆแล้วค่ะหากคุณมีเลขมงคลในเบอร์ทุกคู่นะคะไม่ได้หมายความว่าค่ะคุณจะประสบความสำเร็จและไปถึงเป้าหมายได้ตามตั้งใจแต่คุณต้องทราบรายละเอียดค่ะและหลักการวางตำแหน่งตัวเลขมงคลที่เหมาะสม เป็นขั้นเป็นตอนถูกต้องตามหลักแล้ววันที่คุณรอคอยเป้าหมายที่คุณอยากได้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จดังตั้งใจค่ะและเพื่อทราบข้อมูลเพิ่มเติมคุณสามารถคลิกลิงก์นะคะด้านบนขวาของวิดีโอนี้เพื่อเช็ควิธีการวางตำแหน่งตัวเลขแบบเข้าใจได้ง่ายๆที่ใครๆก็วางตัวเลขได้แม้กระทั่งตัวคุณจ้าสำหรับท่านที่กำลังค้นหาเลขกลุ่ม สี่สองแปดเก้า เพื่อมาสนับสนุนในการดำเนินชีวิตจากพลังตัวเลขที่คุณมองไม่เห็นให้คุณมีความร่ำรวยมีความสุขและก็มีความสมหวังหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปนี้คุณคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะด้วยความปรารถนาดีขอให้โชคดีทุกๆท่านค่ะ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะคะความเชื่อไม่ใช่เรื่องผิดแต่ให้เชื่อแบบมีสตินั่นหมายความว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการลงมือกระทำในเบื้องต้นหากเราขยันขันแข็งค่ะมีความตั้งอกตั้งใจในการประกอบสัมมาอาชีพเป็นทุนเดิมนั่นคือสเต็ปแรกที่เราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จและจากสถิติตัวเลขมงคลเป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบที่จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของเราเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปประกอบอาชีพสุจริตขยันขันแข็งเสริมทับเบอร์โทรศัพท์เลขมงคลนะคะเรียนรู้ให้มากจากผู้รู้จริงเรื่องตัวเลขเพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับมาเลือกเบอร์โทรศัพท์ให้เหมาะสมกับตัวเราตรงกับจริตของเราเหมาะกับบุญบารมีของเราเพื่อส่งผลให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองและมีความสุขตามมานั่นเองล่ะค่ะ ก่อนจบคลิปในวันนี้นะคะหากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ค่ะขอกำลังใจจากทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์ค่ะกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและก็สาระดีๆจากทางช่องของเรานะคะขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะกาแฟสีทองคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพมีสมุนไพรถึงสามสิบหกชนิดในซองเดียวค่ะเช่นอะโวคาโดเชอร์รี่มังคุดมะขามป้อมนะคะเห็ดหลินจือโสมงาดำและส้มแขกเป็นต้นค่ะกาแฟไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลและไม่มีครีมเทียมค่ะมีอย. ร้อยเปอร์เซ็นต์ราคาเพียงถุงละสองร้อยบาทเท่านั้นจ้า สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อแค่พิมพ์คำว่าสีทองคอฟฟี่หรือติดต่อสอบถามนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง หก หก สาม เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สาม ห้า หก สอง กาแฟสีทองคอฟฟี่กาแฟทางเลือกใหม่ห่วงใยสุขภาพคุณค่ะ